ค่ายสุขภาพแพทย์วิถีธรรมสีมาอโศก จังหวัดนครราชสีมา จัดขึ้นในวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้เข้าร่วมรับการอบรม เจ็ดสิบ ท่าน จิตอาสา สี่สิบ ท่าน มีการจัดการอบรมให้ความรู้การดูแลสุขภาพ ด้วยเทคนิค เก้า ข้อ ยา เก้า เม็ด ตลอด ห้า วัน ทีมพี่น้องจิตอาสาได้นำผู้เข้ารับการอบรม ลงฐานงาน เรียนรู้การทำอาหารสุขภาพและการทำกสิกรรมไร้สารพิษ ช่วงเวลา สี่นาฬิกาของทุกวัน มีการทำกิจกรรมวัดเช้า ได้รับความเมตตาจากท่านสมณะ มาบรรยายธรรม ยามเช้า และฟังธรรมช่วงเทศน์ก่อนฉัน อีกทั้งอาจารย์หมอเขียวและทีมจิตอาสา มาบรรยายให้องค์ความรู้ในการดูแลสุขภาพ พาลงมือปฏิบัติจริง เพื่อเพิ่มทักษะ รวมทั้งเข้ากลุ่ม เรียนรู้ตอบปัญหาเพิ่มปัญญาให้กับชาวค่าย วันสุดท้ายของค่าย มีกิจกรรมพาเดินทัศนศึกษารอบชุมชน ชาวค่ายได้เรียนรู้สมุนไพรต่างๆ พืชผักไร้สารพิษ วิธีการปลูก ดูระบบธนาคารน้ำ การจัดการดิน โดยท่านสมณะ นำเดินเยี่ยมชมรอบชุมชนสีมาอโศก หลังจากนั้นได้มีการเปิดตลาดวิถีธรรม ตลาดแห่งการแบ่งปัน มีการจำหน่ายอาหารและเครื่องใช้ต่างๆที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน ในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดและต่ำกว่าทุน การจัดค่ายในครั้งนี้ นับว่าได้รับการผลตอบรับเป็นอย่างดี เห็นได้จากพลังความร่วมมือ และความกระตือรือร้นในการทำกิจกรรมต่างๆของพี่น้องชาวค่าย และเป็นครั้งแรกของปีนี้ที่อาจารย์หมอเขียว มาร่วมบรรยายในค่ายนี้ ผู้เข้ารับการอบรมมีความเบิกบาน แจ่มใส และมีความตั้งใจเรียนรู้ในทุกกิจกรรม ผลตอบรับโดยรวมเป็นที่พอใจของชาวค่าย ทำให้จิตอาสาแต่ละท่านมีกำลังใจในการบำเพ็ญกุศลกันอย่างเต็มที่ และยินดีปรับปรุงแก้ไขในข้อบกพร่องต่างๆ เท่าที่สามารถทำได้เพื่อเกิดความเจริญยิ่งยิ่ง ทั้งทางจิตใจที่ไร้ทุกข์และกิจกรรมที่เป็นบุญกุศลในกาลต่อไป เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ